สวัสดีครับแต่ตอนนี้แล้วครับที่จะเปลี่ยนก๊อกอ่างซิงค์ล้างจานนะครับ ที่ติดกับกำแพงนะครับก๊อกกำแพง เมื่อกี้มีปัญหาเรื่องติดหมุนนะฮะตอนนี้ก็เลยต้องไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้มานะครับ เป็นอันนี้เดี๋ยวใช้ ตัวเกลียวเนี่ย เป็นแบบฝักบัวนะตัวนี้ นี่นะ ก๊อกต่อฝักบัวนะครับ ของโพล่านะครับ ต่างจังหวัดนะครับศรีสะเกษนะครับ อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ก็มีหลายแบบอยู่นะครับ ก็ลองดูเผื่อใครจะใช้นะครับ โอเคก็เหมือนเดิมครับต้องใช้เทปพันเกลียว ตัวนี้ก็มีแหวน ติดกำแพงให้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องใส่เหมือนกัน ไม่ได้ก็ต้องดัดแปลงเอานะครับพอดีมันไม่มี หาดูหลายร้านละ ตัวนี้ก็หมุนอันนี้บางอย่างก็ใช้ของเดิม ตัวนี้ก็ใส่ แป้นผนังนะครับตัวนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวทำ เทปพันเกลียว ฟีตนะครับ10 เมตรนะครับ ใช้แมวพันขอพันแป๊บนึงครับประมาณ 1,025 รอบนะครับ นี่ก็พันเกลียวประมาณนี้นะครับ มือเดียวนะไม่สะดวกขออภัยก็ดึงเทปให้ขาดเดี๋ยวขอ หมุนก๊อกมันออก เพราะเนื่องจากว่าก๊อกนี้ใช้กับน้ำบาดาลนะครับก็จะมีสึกกร่อนได้ง่ายนะครับประปาหมู่บ้านอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็หมุนนี้ออก มันปิดไม่อยู่นะครับเรื่องไม่ใช่อะไร ตอนนี้น้ำเบาอยู่ น้ำไม่แรงมากปิดก๊อก นี่แล้วก็หมุนออกได้เลยนะฮะ มันก็แน่นอยู่นะ ตัวนี้ มันจะปิดไม่อยู่นะฮะ ผมขอหมุนแป๊บนึง โอเคตอนนี้ก็หมุนออกแล้วครับ มีน้ำหน่อยน้ำ ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับก็หมุนได้เลย ตัวนี้ก็โอ้ตัวนี้ต้องเปิดก่อนนะครับเปิดก๊อกก่อนนะครับ เวลาดันเข้าก็เปิดก๊อกนะครับ น้ำไม่แรงมากถ้าแรงมากก็ไปปิด ใช่ไหมก็ใช้มือหมุน นี่หมุนเกลียว25 รอบนะครับ โอเคนี่มานี้ครับเปิด ตัวนี้ก็จะชนกับ กำแพงพอดีนะครับ พอติดตั้งเสร็จ แล้วเราค่อยแกะ ตัว พลาสติกออกนะครับที่มีเคลือบอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เขาใส่ไว้ กันไม่ให้เป็นรอยนะครับ ใส่เพื่อเข้ากำแพงให้สวยงามแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตัวนี้หาซื้อไม่มีก็ ตัวนี้ก็ใช้เป็นของเดิมเกลียวเดียวกันนะครับดูแล้วน่าจะเกลียวเดียวกัน อะไรพอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะนาทีนี้ ไม่งั้นต้องไปซื้อไอ้ตัวนี้ต่อสูงมานะครับ อย่างน้อยก็ให้ปิด เปิดน้ำได้ไม่ให้น้ำซึมน้ำไหลเสียนะครับเรื่อง โอเค อย่างน้อยก็ให้ปิดน้ำได้ ปัญหาคือปิดน้ำไม่อยู่นะครับไม่ใช่อะไร ก็ใช้ได้ครับเอามาดัดแปลงเอานะครับบางอย่าง โทล่า ใช่ไหม ก๊อกน้ำฝักบัว โอเคยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน ตอนนี้เขาก็มีรับประกัน สินค้า1 ปีนะครับสินค้าขายดีอันดับหนึ่งด้วยนะ ใช่ไหม อ๋อมีแต่สินค้าขายดีเนี่ยไม่เห็นมีบอกว่ารับประกัน ตรงไหนเอ่ย ไม่มีบอกว่ารับประกันแต่มี QR code อะไรต่างๆนะครับ โอเคส่วนมากก็ไม่ค่อยเสียอะไรฮะใช้ได้ครับ